ครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ยายเภามาแล้วเฮ็ดหยังน้อแม่เอ้ย
หายปูหายปู
หาอีปูว่าท่านพี่น้องเฮ็ดแบบไหนอยู่นี่หาอีปู นี่แม่ เฮ็ดจังไดเอา
เฮ็ดใส่กันเฮ็ดใส่กันเฮ็ดมายำทั้งนี้มายำมันนี่
หยังไง
ปูปูแห้งนะ
โอ้เอาเอา
ปูแห้งปูแห้ง
โอ้ยำอีปู
เอาปูแห้งยำยำยำบ่ต้องกลน บ่ต้องกลนบ่ต้องกลนยำแห้ง ยำแห้งหูหู
อือ
หูหูหู หู หูหูหู นั่น
ไหนล่ะ นี่
ยำเอาพี่น้อง
เฮ้ยโช
บ่ต้องกลนบ่ต้องกลน
นี่
หาอีปู
หาอีปูพี่น้อง
กูที่ปูแบบบ่ได้กลนพ่อหูมันเต้นยำ
โอ้ โอ้เหยียบเอาเลย
ยำเอาเลย
โอ้เอาเอาเอาเถอะ
เออ ใส่ถุงใส่ถุง
จะเอาไปให้ยังนี่
เอาไปเฮ็ดทุกอย่างแล้วก็จะได้ทุกอย่างจะได้เอาตอนนี้ยำมาได้จากตัวแล้วนี่
โอ้เฮ็ดทุกอย่างโอ้ว่าจะได้ สี่
สี่ตัวแล้ว
โอ้มันมันมีมันมีเทคนิคการเฮ็ด
ฮะ มันมีเทคนิคเพราะว่าเราต้องหาหูมันให้พ่อ
โอ
คัน้พ่อหูเราเต้นยำ
โอ้โอ้มามา
หาหาหาอีปูแบบ
เอาในในหูนึงมีบ่นี่เดี๋ยวได้สิจำ
ยำเบิ้งยำเบิ้งเอารุ่นหูนี่ใส่เบิ้ง
ตาย อึบ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
มีบ่
ถ้ามันมีมันก็ออกมา
มีบ่ หูนี่มีบ่
บ่เห็นหูนี่แสดงว่าบ่มี บ่มีบ่มีบ่มี อ่า
โอ้ย
อ่า
มามาพี่น้อง
อ่า
ไม่ใช่พ่อพาเฮ็ดแปลกๆเลยนะ
ไว้เฮ็ดตัว
โอ้เอา
หาอีปูแบบบ่ได้ขุด
โอ้นี่หูนึงนี่หูนึง
ใส่ใส่เต้นยำเต้นยำเต้นยำ เอายำยำเอาเอายำยำอีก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 
โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาอีก
ไหนละเอาเนี่ย
นั่น
อ้าว
นั่น
เห็นแล้วพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ขันมันมีมันจะออกมาเลย
นั่น แม่นกันมันมีออกมา นายเห็นว่าเจ้าของโซโล่เอง
โอ้ย
ไล่ขาตั้งแต่เฮาลงน้ำลงหนอง คลิปนี้
เอา
อาจารย์ใต้โซโล่เอง
เอาได้หาเลยพี่น้อง
เอาหา หาแล้วหาแล้ว
เอา
หาแล้วหาแล้ว
เอาเนี่ยนี่ก็มีบานนี่
เอาหาหูมันเห็น
เอาเอาหาหูช่วยกันพี่น้องเอา
หาหูแต่ว่าเกิดมันพ่อหู
อืม คือ
อืม
พอไงแต่ว่า โอ้ยเมื่อย ขณะฝนตกหรือว่าน้ำมันมันมันถ่วมหูมันเนาะอีปูหน่อย
เออ แม่น
โอ้เขาเฮ็ดแบบนี้เอา
แม่นบ่ต้องก้นยากเต้นยำหูมันเหยียบบางทีมันก็สิขึ้นมา
ไปได้วีซ่าไหมใช่ก่อนแม่มาว่าเฮ็ดเนี่ย
โอ้ย มันก็หูจักมาแต่ใดล่ะคันคันคันพี่น้องเฮาเป็นชาวไร่ชาวนาสิหูจัก
เด้ เด้
แต่ว่าคันคนที่ว่าอยู่กับไร่กับนาอยู่กับอีปูสิหูจัก
โอ้ โทษตัวพี่ผมเชียงหมวกผมเมีย
โอ้ยน้อย
เอาใส่ถุงไว้นะโอ้ยเดี๋ยวดำก็อดเอาพี่น้องเลยผมเมียผมใจสีขาด
เอาหาหูมันเห็น
ว้าวผมเมีย
หาหูมันเห็น
เดี๋ยวผมเห็นบ่นี่
หือเป็นไง
ตาย
เอา
โอ้
ใส่
โอ้ยบ่มี
ถ้ามันมีมันสิออกมาตัว
โอ้บ่มีบ่มี
แสดงว่าหูนี่บ่มี
โอ้แม่น
หาหูไหม แสดงว่าหูนี่บ่มีหาไหมอันเป็นน้ำที่ว่าอันเพิ่นเฮ็ดคลองเนาะพ่อเนาะเพิ่นเฮ็ดคลองน้ำมันมี มันเป็นน้ำล้นออกมาอยู่คลองพุ่นน่ะเอ๊ะคิดว่าพ่อกันก็แต่แต่ว่าพ่อหายำอีปูเถอะเพิ่นว่าไปยำแบบใด เอาบ่ไปยำแบบที่ว่าไปหาอีปูแบบบ่ต้องก้นซั่นน่ะ
โอ้
แบบใดมันบ่เสียก็เลยชวนมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้
ถือเสียมาพร้อมหมดแล้วแต่บ่ทันได้ก้นจักอันอยู่เต้นยำเอา
แต่ว่าแต่ว่าผมเคยเคยเคยแต่อัน ได้อีปูน้อยซ้ำนี่นะเอาไปใส่เบ็ด
อืมมื้อนี้ลุ้นกันว่าสิได้ใส่เบ็ดหรือสิได้ป่นได้
โอ้
ออมได้แกงก็ได้หลาย
โอ้
อ่ะ
มาหาหูซอยพี่น้องวะ
หาหูซอยกันหาหูซอยกันเอาตามไปตามไป
เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาบ้าน
เบิ่งบรรยากาศ
ฝนตกเมื่อคืน
เป็นแต่เบิ่งแต่เบิ่งได้เมื่อคืนฝนตกอยู่หน่อยนึง แต่ว่าตอนนี้อากาศลมเย็นดีดีพี่น้อง ลมเย็นดีอีหลีเอารุ่นรุ่นน้ำอาจารย์ตายแล้วสิหาหูพ่อบ่คันพ่อหูหูใดที่มันมี เอาเป็นไงวะมันบ่
มีแต่หู
มีแต่หู
มีแต่ โอ้ยบ่หมานเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอาเอาเอาหาหูต่อไปพอหาหูต่อไป
โอ้โอ้ ตายตาย
เอาพ่ออีกแล้ว
อีกหูนึงพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิมีบ่
พ่ออีกแล้วหูหนึ่ง อันนี้เอาทึบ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 
โอ้
ไปไหนพ่อ
โอ้
ไปไหน
มันมีซ้ำ
บ่มี
โอ้ยสวดแม่ยังเผานี่ ตายพี่น้องเลย โอ้
โอ
โอ้โอ้
มันก็มีคือซื้อเลขนี่ล่ะ
เอาเสียมาอยู่แต่บ่บ่ยอมให้กลเพิ่นน่ะสูตรเพิ่น
ซื้อถือซื้อบ่ บ่เลยคนเฮ็ดหยัง
สูตรแนวได้จะมาเมื่อยกระดอกกระเดีย
ก็คือซื้อเลขนี่ล่ะพ่อเอ้ยบาทหมานบาทบ่
โอ้ ไปไปชนะให้เลาะ
ละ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 ไปทั้งบุญตื่นเถอะทั้งบุญทั้งบุญอ่ะเดิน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 เอาแล้วทั้งนั้นเอา
ไปต้องโคก โอ้
เอาทั้งนั้นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพียงใดพ่อเพียงใดเพียงใด
เห็นลงแล้วเห็นแล้วบ่กัน
เพียงใด ฮะเพียงใด
เห็นเห็นแล้ว
เอาใจอ่ะอ่ะฮึฮึฮึ ฮึคึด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 
โอ้
ฮึฮึจกเลย
โอ้ย
จกเลย
ลงไปแล้วพี่น้อง
เพียงใด
มันลงไปแล้ว
โอ้เห็นตัวอยู่นึง เห็นตัวอยู่นึงแต่เอาว่าท่านมาลงไป
โอ้
อ่า เอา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 เฝ้าอีกแล้วเฝ้าอีกแล้ว
ก็ต้องมาเห็นผมดิ โอ้ย
เออเฝ้าอีกแล้วซื้อเรียกบ่ถึงอีกแล้ว เอาเอาอีกแล้วอีกแล้วทั้งนี้เอาอีกแล้ว
พี่น้อง
เอาเอา ได้ปะนี่ว้า
นี่
วงูนี่บ่พลาดไว้ได้แท้เว้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสูตรไม่ยังเผานี่พวกไป
เอาใส่ บาดหูบักไงก็ยังตัวน้อยแท้
โอ้
เอาผสมหูแท้บัดนี้
โอ้ย
หาต่อไปห้ามเมียห้ามเมีย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
นั่นล่ะบอกแต่ผู้อื่น
โอ้
หาน้ำเจ้าของหาต้องมัน
เอาไปหูนี่ครับ
ต้องมันต้องมันเอาอีกเอาอีกเอาอีกเป็นไง จอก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 
โอ้
เอา
เอาบ่ตัวโอ้ย โอ้ย
เกือบรุดบก
เกือบเกือบบ่ขึ้นจมเลยพี่น้อง บ่มีหยัง
บ่มีฟ้าอีกแล้ว
แบบนี้บ่ได้ภาษาบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย
ซ้ำเอาเอาอีกแล้วทั้งหนึ่ง ทั้งใดพ่อ
ได้ละ
ทั้งใด
ได้ละ
ทั้งใดจ้ะ
ได้ละ
ฮะ
ได้ละ
ตัวน้อย ใส่ตัวน้อยนั่นก็เศร้าแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ยแม่เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ยสูตรแม่ยายเผานี่
นี่ล่ะเอ้ยค่อยไปตัวได้หลายตัวแล้วนี่มัน
ไอ้ตัว
ได้หลายตัวแล้วนี่นี่ได้หลายตัวแล้วนี่
โอ้ย
นักแสดงเมียแล้วเมียก็เศร้าเมียก่อนก็ได้เอาให้พักยกให้เวลาพักยก
โอ้พังโอ้พี่การพังยกปะปานนักมวย
ให้เวลาพักยก เอาทั้งหนึ่งบอกให้พักยกพะนะ บอกให้พักยก งับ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 อยู่นี่ยังไงพ่อ
เนี่ยเอาละ
ยังไงพ่อ
เดี๋ยวละ
ยังไงพ่อ
นี่ออกมาแล้วนี่
เอาใส่ใส่
นี่ นี่นี่
ใส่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 
นี่นี่บ้า นี่
โอ้ นี่นี่มันเดี๋ยวหาไม่เห็นมันโตน้อย
เหยียบหู เหยียบหูมันดันไปแล้ว โอ้
นี่
โอ้
นี่เดี๋ยวหาตัวอีปูก็ไม่เห็นอีปูยังมันน้อยสิ
หายำเอาตัวตัวนี้หน่อยมันพี่น้อง หาจะได้ไปใส่เบ็ดไงอีปู
โอ้
ตอนตอนตอนนี้นะคนน่ะเมื่อยก็อีปูแล้ว เสียมนี่มันไว้กดนี่เอามาไว้ถ้าซัก
โอ้ยทัสัก
ซักให้เจ้าของ
เออ เอาไปไปไปอย่าจมอย่าจม
เทือบเวลาเทือบ โอ้ ไป
อย่าจม
โอ้ตาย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 
ไปอีกแล้วไปไง เอาเอา นักกีฬาเสียไปใส่บัดนี้พี่น้อง นักกีฬาหาปูแม่ลำเภาไปใส่บัดนี้ฮะซองหาใส่ก็เห็นที่ใส่ก่อน โอ้ อะ โอ้ ข้าจะหาน้ำหานักกีฬาบ่เห็น
ลมแรงเย็นพี่น้องเอ้ย
อ้าวมันบ่แม่นแนวยามสิมานอนเว้นดินี่
โอ้ยเมื่อยเว้ยจะมาสูตรหาปูเนี่ยได้เว้ย
โอ้ยนี่ล่ะเขาว่าสูตร หากินแบบง่ายๆน่ะบ่ต้องขูด หาเต้นยำหูอีปู วิธีนี้แต่มันง่ายแหมบ่ได้ขูดแหมบ่เมียแหม
จะมาขาลอยเบิดพี่น้องเลย
เอาแต่ว่าเต้นยำคือก็สิเมียซั่นติเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันคนละยำ
ลุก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 ไปหาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเมียบ่ได้ดอกพี่น้องผู้ถ่าเบิ่งก็หลาย
โอ้เอาเอาแต่ละสูตร
เอาเอาเพื่อพี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกคนผู้เพิ่นถ่าเบิ่ง
ว่า
ลุก
ว่าเอาแบบใดติเอาอีปูน่ะ
เอา เออ เอาแบบใดแบบบ่ได้ก้นน่ะนะ
อันจุด บ่ บ่ได้ขุดบ่ได้กลัว
บ่ได้ขุดบ่ได้ก้นแบบใด
โอ้แต่ว่าพี่น้องเอ้ยบ่ควรเอาอย่างอย่างนะขาลอยแล้วตัว
บ่ต้องลอยพี่น้องเฮาถ่าเบิ่งลุกขึ้น <laughs> แล้วก็เสียวะนี่แหมมันเสียนอน
ฝนตกคืนเดียวนี่เป็นเหตุได้ผม
เฮ้ ยไปไปไปบ่ต้องงอแงดอก
นี่ ใส่ละหมวกเอาหมวกกันโอ้
ห้ามงอแง ไปแล้วพี่น้องถึงคันเอา <laughs> เต้นยาวอีกแล้วเอ็งไดวะ เอ็งได เอาได้แล้วได้แล้วท่าน <laughs> โอ้ยขันบ่ได้พี่น้องเขาถ่าเบิ่งอยู่ พี่น้องเขาถ่าเบิ่งอยู่
เคียงน้ำหมวกกับพ้องกัน
ใส่
นี่นี่ตัวมัน
ใส่
นี่นี่นี่
ใส่นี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 ่
โอ้ ยำจะมาขาลอยพี่น้องเลย
โอ้ยกระต้นน้อยให้ หาน้ำหูยังไงนะสะดอก
พอดีใส่เบ็ดเลยพี่น้อง
หายำตะหูหน่อยๆ
พอดีใส่เบ็ดได้ยักตัวนะเอาสั้นนุ่งได้ยักตัวคอยเมื่อยเลยได้ดิ
เอานับเบิ่งดูยักตัวเป็นจะได้เบ็ดพอสิบพอเศร้าหลังไป เอานับเบิ่ง
สามหก หกก็ได้เก้าตัว
เก้าตัวเอาให้มันได้ยี่สิบตัวนะ
อ่ะโอ้
เอาเพียงใดอย่ามาลอยแอหลายเพียน้ำหลายหลายเพียให้นี่ไปตะมีเพีย
โอ้
พี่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 น้ำหลาย
พี่น้องเอ้ย
เอาเอาอย่าตกลงไปไปเลยเสีย ทั้งจังสั่น หาหาหา พี่น้องเขาถ่าเบิ้งพี่น้องเขาถ่าเบิ้งหาหา เอาเอาเอาละพี่น้องเอาละ ตึง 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 เป็นไงพ่อ เป็นไง บ่มี เป็นไง เอามีเอาหาต่อไป เอาเอา คนเดียวอีกแล้วเว้ยเขาค่อยย่างหนี้เนี่ย พาเทียน โอ้ยปูก็อึดเนี่ยจักหน้อยอยู่ดอกพี่น้องคันบ่ นี่ก็ได้
พอ พอโต้มันนะพอโต้มันนะ
ใส่ใส่พ่อโต
โต้มันนี่
ใส่ โอ้
นี่
โอ
นี่
้
หยุดเลย
เออเออเออ
เอา
โอ้
อีปูแม่ยังดีพี่น้อง
เออ อ่ะอ่ะใส่
โอ้กว่าจะพอแต่ละโต้พี่น้องเลย
โอ้ขันมองมันแกนมันก็ถือบ่ลงเนาะ
โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ถ้ามองมีน้ำเนี่ยมันก็บ่มีหูเดี๋ยวหูหนึ่ง
ไป
ยอกมันด้วยนั่น
เอ้ย
มันละ
นี่
เออ
โอ้
เอา
ตาดีแท้
เอา เอา โอ้ยไปเหยียบลัดหัวมันโดดนะ
เปียกไปหมดแล้ว
เอาเต้นยอกยอกแล้วทั้งนี้
เอาเอาเลย
เต้นยอกยอกแล้วเต้นยอกยอกแล้วเป็นไงวะ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า จะเฝ้าจะเฝ้า เต้นยอกยอกแล้วเป็นไง โอ้โอ้ได้อีหลี โอ้
ได้ละ
โอ
หมดไงได้พี่น้อง้
โอ้ตัวนี้เออสองสองตัวใหญ่กว่าหมูตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าคนคือสองเสาแห้งแท้ ใช่
ขอบคุณพี่น้อง
เอายัง
ขอบคุณพี่น้องที่
โอ้
ที่ตามช่องลำเผาตะลวน <laughs> คลิปนี้ เมื่อแห้งพี่น้องโอ้ลงทุนมหาศาลในมีเพ่อว่าให้เหยียบเอาว่าท่าน
โอ้ เหยียบเอา
ให้เหยียบเอามันค่อยบ่ตายว่าท่านขันเขาจะเอาไปเซเบียด
เพราะว่าตายหาเหยียบ แต่แมนก็เที่ยขุดมันก็จิเมียก็หนี
โอ้หูที่มือก็ยำ
ไงก็ย่ำบุดเด้
ยำกันบ่มีมันก็ขึ้นแล้วเลย
อุ้ยแต่ว่าก็ได้หลายตัวพี่น้อง
เออได้ได้ได้หลายหลังแล้วมันมันมันบ่ค่อยหลอนน้องเนาะ
อ่ะได้หลายตัวหลายลังละ มันบ่ใครหลอนดอกเอา
เอาน้ำมากินก่อน
อ่ะ
ขออนุญาตเอาน้ำมาให้กินได้บ่าก่อน ฮะโอ้ยตายผู้ถือกล่องมาเมื่อยได้พี่น้อง
เอาธรรมดาล่ะ
ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตพี่น้อง
เราจะเที่ยวยังถือกล่องกับแม่ลำเผาหาเนาะ
ขอ กินน้ำก่อนพี่น้อง
เอาเข้าน้ำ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  เข้าน้ำเข้าน้ำสิได้หาต่อไปบัดที่นี่
อ่ะ บทสรุปบนผืนทงหน้า ในการหาอีปูสูตรแม่ลำเผา โอ้ย
เอาอีปูในหูแบบไหนจังบ่ได้แบบบ่ได้กล
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮาหาต่อไปให้มันได้ใส่เบ็ดจังเล็กจังน้อย
จ้ะ จ้ะ
พาพี่น้องเอาไปใส่แต่ตอนนี้คือยำซะก่อนอ่ะขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องครับคลิปนี้ซ้ำนี่เนาะคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีคร
ยำตะก่อน จ้าให้กัน สวัสัดีค่ะ
บ